รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทรอมโซเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือ เพราะมันอยู่ละติจูดที่ 70 เนอะดังนั้นคนที่มาก็คาดหวังอะไรอย่างเงี้ย มีข้อแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะมาก็อยู่ที่นี่ถ้าอยากดูแสงเหนือสัก 4 วันเนี่ยกำลังดี ที่นี่เนี่ยก็ ความมันอยู่ใจกลางเมืองอะมันทำให้ง่ายทุกอย่างกับการที่จะ organize ต่างๆ ในเรื่องของการดูแสงเหนือ หรือแม้ว่าตอนกลางวันเงี้ยเนาะสมมุติว่าจะไปเที่ยวตามมีโบสถ์มีจุดชมวิวอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ไกลจากจุดต่างๆเลย โดยเฉพาะอย่างเช่นโบสถ์ประจำเมืองเนี่ยมองไปด้านหน้าอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ วันนี้ตาม Awaycation มาเที่ยวเมืองทรอมโซที่ประเทศนอร์เวย์กันนะคะ วันนี้โรงแรมที่เราจะพามาเช็คอินก็คือ RadissonBlu Tromso ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงแรมนี้จะน่าพักแค่ไหนอะไรยังไง ก็อยู่ย่านใจกลางเมืองของทรอมโซเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดเวิ้งอ่าวเลย ที่อยู่หน้าอ่าวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของโรงแรมนี้มากค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand Booking.com Get Awaycation
ก็ในส่วนของห้องพักที่ Radisson Blu ที่ Tromso เนี่ยนะคะ ก็ อันนี้ก็พูดตามเนื้อผ้าเนอะทำเลดี แต่ ห้องเขาก็จะแบบว่าห้องพักในยุโรปอะนะมันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วไงมันก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณแบบว่า สำหรับอันนี้อยู่2คนนะเป็นเตียง twin ติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือพอดีพอดีห้องพอดีพอดีค่อนไปทาง เล็กนิดนึงแต่ก็อยู่ได้ค่ะ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะคะ layout เขาก็คือจะมีที่วางกระเป๋า และชั้นตรงข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบใส่ของ เวลาห้องที่แบบไม่ได้ใหญ่มากค่ะเขาก็จะมี ช่องที่ใส่ของต่างๆ แทนตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้เพราะว่าอันนี้ไม่มีตู้เสื้อผ้าแต่จะมีที่แขวนเสื้อแขวนผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้ แล้วก็เปิดเข้ามาห้องน้ำก็อยู่ด้านขวามือ amenity นี่ครบอยู่แล้วนะคะสำหรับ Radisson Blu ห้องแบบ ครบมากมีทุกสิ่งอย่างเลย ครีมอาบน้ำแชมพู body lotion อะไรต่างๆนะแล้วก็มี bathtub ด้วย ก็ห้องเล็กนะแต่มี bathtub มี bathtub ด้วย ห้องน้ำก็ไซส์ก็พอดีเลยค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะสำหรับแบบ ใช้ได้อ่ะโอเค มีไดร์เป่าผมให้นะคะ อยู่ด้านในออกมาปุ๊บก็จะเป็นเจอเตียงมีทีวีให้นะคะ มีเตียงอย่างที่บอกไปเนาะจะเลือกเป็น double ก็ได้ หรือเป็น twin ก็ได้ ถ้ามากับเพื่อนมากับ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกเป็นห้อง twin ได้ มีโต๊ะทำงาน มีกระจกบานใหญ่มองเห็นวิวอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า ห้องแบบถ้า location แบบนี้ห้องก็จะแบบไซส์แบบนี้เนี่ยก็โอเค เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในห้องอยู่แล้วนะ คนมาเที่ยวทรอมโซอย่างเงี้ยก็จะออกไปเดินในตัวเมืองมั่ง ออกไปเดินช้อปปิ้งออกไปดูหรือแบบดูแสงเหนืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนของห้องพักค่ะมีอีกนิดนึงค่ะ มุมนี้ก็จะมีแบบมีมุมชากาแฟให้ตรงโต๊ะทำงานอะนะมีชากาแฟแล้วก็มีขวดที่เอาไว้ใส่น้ำดื่มได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอร์เวย์เนี่ยตอนนี้เขารณรงค์ให้คนเนี่ยไม่ใช้พลาสติกนะให้ใช้เขาเป็นขวดแก้วให้ แล้วก็น้ำดื่มเขาเนี่ยกินสามารถดื่มจากไอตัว tap water ได้อยู่แล้ว ก็สามารถเอาไปขวดเนี้ยเอาไปกรอกกับtap water แล้วก็สามารถมากินได้เลย ก็เขาก็รณรงค์นะไม่ให้ใช้แบบไม่ให้แบบซื้อน้ำจากขวดพลาสติก แล้วก็แบบทิ้งทิ้งทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องพักค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันบ้าง ก็พูดถึง Radisson Tromso นะคะเราดูห้องพักกันไปแล้วเนาะโดยรวมๆเนี้ยเราว่าจุดเด่นของโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ แล้วก็ไอ้ตรงทรอมโซเนี่ยนะมันจะมีหน้าเวิ้งอ่าว ซึ่งเป็นก็ถือว่าเป็น center ของเมืองอะเนาะจะเดินไปไหนใกล้หมดเลยค่ะตรงนี้ แล้วข้อสำคัญสำหรับคนที่อยากจะดูแสงเหนือ ถ้าสมมติว่า จะไปดูแบบไปกับทัวร์เขาก็จะมีบริษัททัวร์ที่ตั้งอยู่ในโรงแรมเลย คือเป็นเคาน์เตอร์บริษัททัวร์เลยที่จะพาทุกคนออกไปล่าแสงเหนือ ส่วนจะเห็นไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบดินฟ้าอากาศเนอะเราพยายามเราคาดการณ์ไม่ได้ แต่บริษัททัวร์พวกนี้นะคะ เวลาที่เขาขายทัวร์แสงเหนือเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าซื้อไปแล้วเนี่ยแล้ววันนี้ไม่เห็น เขาก็จะไม่ได้คืนเงินนะ แต่เขาก็จะแบบว่าสามารถไปวันถัดไปได้อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทัวร์ล่าแสงเหนือ ซึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนแบบค่า KP แรงๆเลยดูง่ายๆเลยท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ สามารถเดินไปหน้าเวิ้งอ่าวซึ่งอยู่ติดกับโรงแรมเลย แล้วก็รอดูแสงเหนือจากตรงนี้ได้เลย อันนี้คือความสะดวกความง่ายดายของการที่พักที่ Radisson ซึ่ง อีกจุดเด่นหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันสามารถเดินช้อปปิ้งในตัวเมืองได้เลยค่ะ เพราะว่ามุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่อยู่ใกล้ คือเรียกว่าพออยู่ใจกลางเมืองเนอะมันใกล้กับทุกสิ่งอย่างเลยจะไปช้อปปิ้งก็สะดวก ถนนสายช้อปปิ้งนี่อยู่ใกล้ๆเลย นอกจากนี้ก็จะมีตัว Airport Bus ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเนอะนั่งแท็กซี่นี่ไม่ต้องห่วงเขามีแอปที่ช่วยเรียกแท็กซี่ให้อยู่แล้ว แต่ว่านอร์เวย์ค่าใช้จ่ายก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงค่ะ ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะ ประหยัดเขาก็จะมีจุดเนี้ยเป็นจุดที่ขึ้น Airport Bus ไปที่สนามบินได้ไปสนามบินมาจากสนามบินมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยประหยัดได้สำหรับคนที่พักที่ Radisson Blu นอกนั้นจุดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันพรุ่งนี้ค่ะว่าอาหารเช้าจะ เป็นยังไงเพราะว่าวันนี้เพิ่งมาถึงเนี่ยเรานอนที่นี่2คืนก็แต่ไฮไลท์ของคนที่มาทรอมโซอย่างที่รู้กันค่ะก็คือการดูแสงเหนือการล่าแสงเหนือเนี่ยบอกไปแล้วนะคะว่าอ่ะถ้าใครสมมติวันไหนแบบโอกาสแบบก้ำกึ่งอะไรเงี้ยก็ลองใช้บริการของบริษัททัวร์ที่อยู่ในโรงแรมได้แต่โดยรวมๆเราว่าที่นี่เนี่ยก็ ความมันอยู่ใจกลางเมืองอะมันทำให้ง่ายทุกอย่างกับการที่จะ organize ต่างๆในเรื่องของการดูแสงเหนือหรือแม้ว่าตอนกลางวันเงี้ยเนาะสมมุติว่าจะไปเที่ยวตามมีโบสถ์มีจุดชมวิวอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ไกลจากจุดต่างๆเลยโดยเฉพาะอย่างเช่นโบสถ์ประจำเมืองเนี่ยมองไปด้านหน้าอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะก็อันนี้คือ Radisson Blu ที่ทรอมโซค่ะ ปี 2025 เรามีทริปที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะใครที่อยากไปเที่ยวด้วยกันเริ่มจากเดือนมีนานะคะปลายเดือนมีนาประมาณวันที่ 23 มีนาค่ะไปจนถึง 1 เมษายนเรามีทริปไปดูแสงเหนือกันอีกรอบนึงค่ะที่เกาะโลโฟเทนอย่างที่ทุกคนรู้กันปี 2025 ยังเป็นปีที่ดีที่สุดของการดูแสงเหนือนะคะจะเป็นช่วงที่แบบใครไปเนี่ยจะมักจะไม่ค่อยพลาดค่ะก็ใครอยากจะไปดูแสงเหนือกับเราไปล่าแสงเหนือกับเราที่หมู่เกาะโลโฟเทนประเทศนอร์เวย์ 23 มีนาค่ะก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยนะคะติดต่อมาได้เลยที่ Get Awaycation เนาะจากนั้นค่ะในช่วงสงกรานต์ตอนนี้ยังทันนะคะใครอยากจะไปเปรูโบลิเวียกับเรามาชูปิกชูเป็น Seven Wonder อยู่แล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลกใครที่อยากจะไปรวมถึงคุสโกซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกของเปรูด้วยแล้วก็ไปทะเลสาบติติกากาด้วยนะคะจากนั้นเราข้ามฝั่งไปโบลิเวียค่ะโบลิเวียเราก็จะไปทั้งลาปาสด้วยซึ่งค่อนข้างสูงเนอะแต่เป็นเมืองที่ exotic มากค่ะจากนั้นไปทะเลเกลืออูยูนี่เป็นทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะอูยูนี่นี่คือแบบอันนี้ก็ Amazing อีกเหมือนกันก็อันนี้เป็น2ประเทศที่เราจะเดินทางกันในช่วง 6 เมษายนถึง 19 เมษายนนะคะช่วงวันหยุดสงกรานต์หยุดกันยาวๆเลยแล้วก็มีแถมบราซิลให้นิดนึงค่ะเนื่องจากว่าการบินของเราเนี่ยเราต้องผ่านที่บราซิลเราก็จะพาแวะเที่ยวที่เซาเปาโลที่บราซิลด้วย อันนี้อยู่ในทริป อเมริกาใต้ซึ่งในช่วงสงกรานต์พอดีใครอยากไปกับเรา ทันนะคะเนื่องจากว่ามันไม่ต้องทำวีซ่าอะไรก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะที่ Get Awaycation จากนั้นจริงๆยังมีทริปอื่นอีกมากมายนะคะแต่ที่โปรแกรมเสร็จแล้วแล้วเราอยากชวนให้ทุกคนรีบวางแผนก็คือช่วงเดือนตุลาค่ะประมาณวันที่ 6 ถึง 13 ตุลาเราจะไปซาอุดิอาระเบียกัน เราเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่ซาอุดิอาระเบียเนาะแล้วก็แบบ Amazing มากค่ะ ทั้งเจดด้าเอยทั้งโดยเฉพาะอัลอูล่านี่คือที่สุดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่อง landscape นี่คือสุดยอดมาก ๆ ค่ะที่นี่ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยวซาอุกัน ซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอ่ะง่ายได้หมดเลย ทั้งเรื่องการทำวีซ่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อไปที่ Get Awaycation ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ตลอดทั้งปีนะ 2025 เราจะมีทริปในประเทศเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะเอยอะไรเอยมีอีกหลายที่เลยพัทลุงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งข่าวเรื่อยๆนะคะ ใครอยากไปเที่ยวกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริง ๆ นะคะ
กล้อง อยู่นี่ พาสปอร์ต กระเป๋า อยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
ใครจะไปเที่ยวประเทศเสี่ยงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเดี๋ยวนี้ยุโรปนี่ไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะฝรั่งเศสอิตาลีอันนี้ถ้าใครไปเนี่ยรู้ไว้เลยว่าอันนี้มิจฉาชีพ หนักมากตอนนี้ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ญี่ปุ่นเอง เราทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะว่าญี่ปุ่นเองตอนนี้มีล้วงกระเป๋ามีจี้มีอะไรสารพัดมากมายค่ะ ก็ ถ้าใครรู้สึกว่าต้องไปที่เสี่ยงๆเอากระเป๋ากันขโมยไปด้วย แบบเป้ก็มีนะคะ อย่างเงี้ยนี้อันนี้ 44 ลิตรค่ะ เป็นแบบเป้ใบใหญ่ที่สามารถใช้เดินทางแบบ 3 วัน 2 คืนได้ค่ะ แบบนี้เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยเห็นไหมมีหูหิ้วแบบนี้ มี 44 ลิตร มี 33 34 ลิตร 25 ลิตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้เป็นแบบเป้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็น 15 ลิตร เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ากันขโมย แบบเป้ เป็นกระเป๋ากันขโมยแบบเป้นะคะ แล้วก็ยังมีแบบ cross body ของผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยอีกเต็มเลย อย่างเช่นใบนี้เป็นต้นก็จะเป็นแบบคอลเลกชันใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวสีโกโก้หน่อย สีเบจสีโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมใบนี้ก็จะแบบว่าเป็นใบที่แบบขายดีที่สุดคือใบนี้ค่ะ มันจะมีความเล็กเบาแล้วแต่ว่าใส่ได้ทุกอย่างเลยพาสปอร์ตมือถือ เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ใบเล็กใบน้อยเนี่ยก็ยังมีอยู่นี่ใบนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่ขายดีโอ้ยเราใช้จนเหลืองไปหมดแล้ว <laughs> ใบนี้แต่กำลังจะสิ่งที่จะพูดคืออ้อให้ดูแบบคาดอกสักใบหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวคนจะแบบนึกไม่ออกว่าแบบคาดอกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นี่คาดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจะคาดอกก็ได้คาดเอวก็ได้มีหลายสีด้วยแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้บอกก่อนก็คือ Pacsafe เนี่ยเป็นกระเป๋ากันขโมยที่กันล้วงกันกรีดกันกระชาก คือเวลาจะล้วงเนี่ยสมมุติว่าเขาจะล้วงเนี่ยมันจะล้วงยากแล้ว เนื่องจากซิปทุกใบของ Pacsafe เนี่ยออกแบบไว้ให้แบบ ป้องกันอย่างแน่นหนามาก ดังนั้นเนี่ยเวลามิจฉาชีพจะมาล้วงเนี่ยจะยากมาก อย่างเช่น อันนี้ใช่ไหมคะพอเรารูดมาอันเนี้ยเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอย่างเงี้ยทุกใบเลยแต่เราขอให้เราล็อกนะ ไม่ใช่เราใช้แล้วเราไม่ล็อกอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ดูซิปใบนี้ใกล้ๆดีกว่าจะเห็นชัดนี่ ซิปของ Pacsafe พอเข้าล็อกปุ๊บมันจะแน่นตรงนี้ เวลามิจฉาชีพจะ มาพยายามล้วง แต่ก็ต้องเปิดซิปก่อนเนี่ยจะยากแล้วเห็นไหมคะพอเขาดึงปุ๊บเราจะรู้ก่อนทันที อันนี้คือซิปที่เป็นจุดเด่น แล้วก็ข้างในมีตะข่ายอลูมิเนียมรอบใบนะคะ ตะข่ายเนี่ยเวลาจับไปมันจะเป็นตะข่าย ดังนั้นเวลาคนกรีดเข้ามา มันจะติดไอ้ตะข่ายเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้กระเป๋าอาจจะขาดถ้าคัตเตอร์เขาคมมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาอะไรไปไม่ได้ ถัดมาก็เป็นเรื่องสายนะคะ สายเสริมสแตนเลสทุกอัน ดังนั้นมันจะมีโจรประเภทหนึ่งที่มีมีดมีกรรไกรอยู่ในมือแล้วตัดปุ๊บแล้วกระชาก อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะข้างในมันเสริมสแตนเลสทุกใบ อันนี้คือกระเป๋ากันขโมย Pacsafe ที่ใครไปเสี่ยงๆ อยากให้หยิบไปใช้ค่ะ ใครสนใจไม่ว่าจะแบบเป้แบบ cross body แบบคาดอกคาดเอว ก็ ขึ้นมาอยู่ในไลน์แล้วนะคะ ส่งไลน์มาที่ Juicy Journey ได้แล้วเดี๋ยวใครสนใจแบบไหนส่งแบบไปให้ดูได้ค่ะ ปี 2025 เรามีทริปที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากไปเที่ยวด้วยกัน เริ่มจากเดือนมีนานะคะ ปลายเดือนมีนาประมาณวันที่ 23 มีนาค่ะ ไปจนถึง 1 เมษาเรามีทริปไปดูแสงเหนือกันอีกรอบนึงค่ะ ที่เกาะโลโฟเทน อย่างที่ทุกคนรู้กันปี 2025 ยังเป็นปีที่ดีที่สุดของการดูแสงเหนือนะคะ จะเป็นช่วงที่แบบใครไปเนี่ยจะมักจะไม่ค่อยพลาดค่ะ ก็ใครอยากจะไปดูแสงเหนือกับเราไปล่าแสงเหนือกับเราที่หมู่เกาะโลโฟเทนประเทศนอร์เวย์ 23 มีนาค่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Get Awaycation เนาะจากนั้นค่ะในช่วงสงกรานต์ตอนนี้ยังทันนะคะ ใครอยากจะไปเปรูโบลิเวียกับเรา มาชูปิกชูเป็น Seven Wonder อยู่แล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลก ใครที่อยากจะไปรวมถึงคุสโกซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกของเปรูด้วย แล้วก็ไปทะเลสาบติติกากาด้วยนะคะ จากนั้นเราข้ามฝั่งไปโบลิเวียค่ะ โบลิเวียเราก็จะไปทั้งลาปาสด้วย ซึ่งค่อนข้างสูงเนอะแต่เป็นเมืองที่exotic มากค่ะ จากนั้นไปทะเลเกลืออูยูนี่เป็นทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะอูยูนี่นี่คือแบบอันนี้ก็ Amazing อีกเหมือนกัน ก็อันนี้เป็น 2 ประเทศที่เราจะเดินทางกันในช่วง 6 เมษาถึง 19 เมษายนนะคะ ช่วงวันหยุดสงกรานต์หยุดกันยาวๆเลย แล้วก็มีแถมบราซิลให้นิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าการบินของเราเนี่ยเราต้องผ่านที่บราซิล เราก็จะพาแวะเที่ยวที่เซาเปาโลที่บราซิลด้วย อันนี้อยู่ในทริป อเมริกาใต้ ซึ่งในช่วงสงกรานต์พอดี ใครอยากไปกับเราทันนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ต้องทำวีซ่าอะไร ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะที่ Get Awaycation จากนั้นจริงๆ ยังมีทริปอื่นอีกมากมายนะคะ แต่ที่โปรแกรมเสร็จแล้วแล้วเราอยากชวนให้ทุกคนรีบวางแผน ก็คือช่วงเดือนตุลาค่ะ ประมาณวันที่ 6-13 ตุลาเราจะไปซาอุดิอาระเบียกัน เราเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่ซาอุดิอาระเบียเนาะแล้วก็แบบ Amazing มากค่ะ ทั้งเจดด้าเอยทั้งโดยเฉพาะอัลอูล่านี่คือที่สุดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่อง landscape นี่คือสุดยอดมาก ๆ ค่ะที่นี่ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวซาอุกันซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอ่ะง่ายได้หมดเลยทั้งเรื่องการทำวีซ่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ติดต่อไปที่ Get Awaycation ได้เหมือนกันค่ะนอกจากนี้ตลอดทั้งปีนะ 2025 เราจะมีทริปในประเทศเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะเอยอะไรเอยมีอีกหลายที่เลยพัทลุงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งข่าวเรื่อยๆนะคะใครอยากไปเที่ยวกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand
Booking.com
Get Awaycation
ก็สำหรับใครที่มาพักที่ Radisson Blu Tromso เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ จุดเด่นเขานี่ก็คือ location เลย จะเดินไปช้อปปิ้งก็ใกล้ จะเดินไปหน้าอ่าว ไปรอดูแสงเหนือหน้าอ่าวก็ใกล้ อยู่ใกล้จุดกินดื่มเลยค่ะ มีพวกผับบาร์คาเฟ่ร้านอาหารอะไรเงี้ย อยู่ในพิกัดที่ใกล้หมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้ แต่ในโหมดของการท่องเที่ยว ในโหมดของการเดินทางเที่ยวตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ดีอีกเช่นกันค่ะเพราะว่าพออยู่ center เนี่ยมันใกล้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น จะไปที่พวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในละแวกเนี้ยก็สามารถเดินเท้าไปได้ คืออยู่ในพิกัดที่ไม่ไกลจนเกินไปค่ะ จริงๆอ่ะมันเดินเที่ยวได้หมดเลย รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแต่อันนี้จะต้องข้ามนั่งรถข้ามไป อย่างที่นี่เนี่ยก็จะมีโบสถ์เนาะ Arctic Church ค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ ข้างในนี้แบบว่าสวยงามมาก คือเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาเรียกอะไรทรงของ iceberg นะ มันจะผสมผสานกันระหว่างเป็นทรงของน้ำแข็ง แล้วก็ทรงของหลังคากระโจมของพวก ชนพื้นเมืองซามิอะนะคะ ดังนั้นก็เลยออกมาเป็นรูปแบบของโบสถ์อันนี้ค่ะ Arctic Church ซึ่ง ก็สวยงามค่ะ ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่เข้าไปข้างในเนี่ยจะสังเกตว่าการใช้กระจก การใช้การออกแบบของเขาเนี่ย มันจะให้แสงธรรมชาติเข้ามา ซึ่งเวลาแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ย ก็จะสวยมากเลย อันนี้ก็สร้างช่วงกลางศตวรรษที่ 20 นะคะ ไม่ได้เก่ามากค่ะ แต่ถ้าโบสถ์เก่าเลยนี่ค่ะ ต้องมหาวิหารเลย ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองทรอมโซเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โบสถ์ที่เป็นโบสถ์ไม้เก่าแก่เลยค่ะ อันนี้น่าจะอายุเป็นร้อยแล้ว อันนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ อยู่สีเหลืองเลย ก็อยู่ตรงเดินจากหน้าอ่าวเข้าไปเนี่ยไม่ไกล ยิ่งเดินจาก Radisson Blu เนี่ย นี่นอนอยู่ในห้องของ Radisson Blu นี่ก็เห็นวิหาร เห็นโบสถ์ของทรอมโซเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโบสถ์หนึ่ง จริงๆเขามีหลายโบสถ์นะคะ ในกลางเมืองเนี่ย 2-3 โบสถ์อะไรเงี้ย แต่ถ้าจะแบบพิเศษพิเศษก็ต้องไป Arctic Church ค่ะ ซึ่งถ้าคนมาที่ทรอมโซแน่นอนไม่ได้มาเที่ยวโบสถ์ เขาก็จะส่วนใหญ่มาดูธรรมชาติมาดูแสงเหนือกัน อีกจุดหนึ่งที่ถ้าไปเที่ยวโบสถ์แล้วเนี่ยก็สามารถเดินเลื้อยขึ้นไปเลย เดินก็ไม่ได้เนอะนั่งกระเช้าต้องนั่งกระเช้าค่ะ ขึ้นไปที่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจุดชมวิวนะตรงนั้น ซึ่ง ขึ้นไปถ้าอากาศดีก็จะสามารถเห็นแบบทรอมโซได้ทั้งเมืองเลยค่ะ เคยมาตอนแบบหน้าหนาวอะ คือแบบ หน้าหนาวคือแบบสีขาวคลุมทรอมโซไว้ทั้งเมืองเลย แต่เดี๋ยวคือถ้าอากาศไม่ดีมันก็จะแบบว่าตุยๆหน่อยนะ คือแต่ยังไงก็ตาม ทรอมโซก็จะเป็นเมืองที่สวยงามค่ะ มันจะมีแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะมีสะพานข้ามตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วก็สวยงามค่ะมองยิ่งมองจากด้านบนเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงจุดชมวิวก็จะรู้เลยว่า สวยงามมากแล้วถ้าเกิด ยิ่งใครได้เห็นแสงเหนือนี่คือมาแล้วก็แบบคนอยากมาดูที่นี่แหละเพราะว่าคนอยากมาดูทรอมโซเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือเพราะมันอยู่ละติจูดที่70เนาะดังนั้นคนที่มาก็คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยมีข้อแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะมาก็อยู่ที่นี่ถ้าอยากดูแสงเหนืออันนี้จากเราส่วนตัวนะเราคิดว่าถ้าอยู่ไม่ต่ำกว่า4วันอะ อยู่ไม่ต่ำกว่า4สัก4วันเนี่ยกำลังดีก็น่าจะมีลุ้นในการดูแสงเหนือค่ะคือการดูแสงเหนือมันจะมาดูแบบ นอนคืนนึงนอน2คืน2คืนยังน้อยไปเลยอ่ะมันต้องแบบมาก มากกว่า2คืนอ่ะเราว่าเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะมันต้องมีเวลาในการเฝ้ารออะไรเงี้ยแสงเหนือมันคือการอดทนในการเฝ้ารอมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับว่าลูกค้าทั่วไปเนี่ยสามารถเดินไปหา Travel Agent เนี่ยบริษัททัวร์เต็มไปหมดเลยที่ออกไปล่าแสงเหนือตอนกลางคืนราคามีตั้งแต่ 4,000 กว่าไปจนถึง 5,000 กว่านะคะถ้าเป็น private tour อาจจะแพงกว่านี้แต่ที่ Radisson Blu เนี่ยข้างใต้ก็จะมีเคาน์เตอร์เลยค่ะขายทัวร์ล่าแสงเหนือโดยเฉพาะแล้วก็ ทัวร์ทริปอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงกิจกรรมเช่นอาจจะล่องเรือไปดูแสงเหนือหรือไป ทำกิจกรรมอย่างอื่น Husky Safari หรือ Snowmobile อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ใต้โรงแรมได้เหมือนกัน แต่พูดถึง ตัวทรอมโซเอง ไม่ได้หมดแค่ตรงนี้นะคะไม่ได้มีแค่จุดไม่ได้มีแค่จุดชมวิวโบสถ์แต่ก็ยังมีพวกอควาเรียมมีอะไรต่างๆนานาอีกที่สามารถใช้เวลาแบบ 2-3 วันที่นี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวเกาะโลโฟเทนนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปจองที่พักได้ที่ booking.com นะคะทั้งแอปพลิเคชันหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ค่ะก็ อย่างที่โลโฟเทนเนี่ยมันจะมีที่พักหลายเมืองมากเลยไม่ว่าจะเป็นที่สวาแวร์เลกเนสไรเน่ หรืออย่างที่เราพักตอนนี้นี่ก็คือที่หมู่บ้านฮัมเนยก็มันจะมีหลายมุมมากรวมถึงบางทีอ่ะหมู่บ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีที่พักดังนั้นเนี่ยเข้าไปเลือกได้ในแอปพลิเคชันของเขาเนอะใช้ฟิลเตอร์เลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้ที่พักแนวไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างของที่โลโฟเทนเนี่ยแนวที่พักส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบบ้านชาวประมงมาก่อนที่เขาก็เขียนว่าโลบูเอนะโลบูเอก็คือเป็นบ้านของชาวประมงมาก่อนนี่แหละแต่ตอนนี้เนี่ยมาดัดแปลงเป็นที่พักรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าโลโฟเทนก็บูมมากนะช่วงนี้ใครๆก็มาดูแสงเหนือก็สามารถเลือกได้ค่ะโดยใช้ฟิลเตอร์ว่าจะ เอาแบบมีอาหารเช้า หรือเอาตรงแบบราคาประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงหรือบ้านที่มีสองห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่อาริเซนเนี่ยก็จะมี2ห้องนอน ก็สามารถใช้ฟิลเตอร์เลือกได้เลย แต่สำหรับใครที่จองได้แล้วนะคะ แล้วอย่าลืมเข้าโครงการของเขานะคะ Genius Loyalty Program ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนการสะสม point สะสมแต้มเนอะที่พอเลเวลมากขึ้นเลเวล1 2 3เนี่ยมันใช้เป็นส่วนลดในการจองห้องพักครั้งถัดๆไปด้วย แล้วก็มีสิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Early Check In Late Check Out หรือว่าบางโรงแรมเนี่ยก็แบบ offer ให้เลยเป็น free breakfast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางโรงแรมก็อาจจะ upgrade room ให้เลยฟรีๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละโรงแรม แต่อันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เข้าโปรแกรมGenius Loyalty Program ของ Booking.com ค่ะ อย่าลืมเข้าไปสมัครด้วยนะคะ ถ้าจองกับ Booking.com บ่อยๆ ซึ่งอย่างที่เราย้ำบ่อยๆ ค่ะ Booking.com ไม่ได้มีจองแค่ที่พักนะคะ สามารถจองตั๋วเครื่องบินก็ได้ หรือจะจองรถเช่าก็ได้ อย่างเช่น ถ้าใครเข้าโปรแกรม Genius Loyalty Program แล้วเนี่ย ก็สามารถเป็นส่วนลดในการเช่ารถได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสามารถเข้าไปจองได้ในแอปหรือเว็บไซต์ของ booking.com ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่จะมาดูแสงเหนือที่โลฟอร์เทนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีหลายมุมหลายจุดที่สามารถดูแสงเหนือ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยพวกที่พักก็จะกระจายตามเมืองต่างๆ ก็จะมีหลายเมืองเนาะอย่างที่โลฟอร์เทนเนี่ยหลักๆมีสวอลแวร์ฮันนิงสวาเล็กเนสไรเน่หมู่บ้านโอไรเน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สครีซอย ซึ่งเราก็สามารถเลือกพักได้เลย อย่างทริปนี้เนี่ย Awaycation พาไปเช็คอินจุดแรกเลยที่เราดูแสงเหนือก็คือที่อาสกาลุงเงนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเรายังไม่เคยมาเลยนะ เรามาโลฟอร์เทนหลายรอบแล้วยังไม่เคยไปหมู่บ้านนี้ ถือว่าแบบที่พักนี้ดีมากเลยค่ะ ก็คืออยู่ landscape เต็ม10มีภูเขา มีแม่น้ำอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีภูเขาเวลาแสงเหนือ เห็นแสงเหนือเนี่ย มันจะเห็นแสงเหนือที่แบบว่าทอดเงาลงในน้ำเลย ซึ่งอันนี้คือ perfect มากสำหรับคนดูแสงเหนือนะคะ ที่พักเนี่ยไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็ก คือกลางๆ แต่มีหลายแบบ มีทั้งส่วนของ cabin ที่อยู่ติดน้ำ มีอยู่ส่วนของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกได้เลยตาม budget ที่เรามี อยู่ไม่ไกลจากสวาแวร์ด้วยค่ะ น่าจะประมาณ 20 นาที ดังนั้นเนี่ยสะดวกมากสำหรับคนที่จะไปดูแสงเหนือนะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่ฮัมเนยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เอเลเซนโลบูเอก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่า โอ้โห ตรงนี้มันเป็นไฮไลท์เนอะสำหรับคนไปเที่ยวเนี่ย peak มากอยู่ตรงนี้ เวลาคนที่เขาจะดูแสงเหนือเนี่ยเขาโดยมากเขาจะเลือกพักกันตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในจุดที่ landscape สวยๆ เจอไม่เจอว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือที่พักที่เป็น hotspot ของคนมาดูแสงเหนือที่โลโฟเทนเลยก็ว่าได้ค่ะ นอกจาก 2 ที่นี้เนี่ยนะคะ ใครจะเข้าไปค้นหาที่พักในโลโฟเทนเนี่ยก็ลองเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ booking.com ค่ะ อย่างที่บอกไปเนอะเราก็บอกเสมอว่ามันมีโปรแกรม Genius Loyalty Program ที่จองแล้วก็สะสมแต้ม ใช้เป็นส่วนลดในการจองห้องพักครั้งถัดไป จองส่วนลดสำหรับการเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิทธิประโยชน์มากมายก็ ลองเข้าไปดูนะคะ ซึ่งทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ booking.com ค่ะ แล้วก็ทิพยประกันภัย True 5G ด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้นะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ